สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องป้าบุษแชร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าบุษมีข่าวของธอสนะคะ เทขายบ้านมือสองค่ะ ประมูลถูกสุดเริ่ม สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ กู้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครอยากมีบ้านนะคะ ต้องดูกันเลยค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์มีรายงานว่า นายฉัตรชัย ศิริไล กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ เปิดเผยว่าธนาคารจะมีการจัดงานประมูลขายทรัพย์สินธนาคารครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หรืองานประมูลบ้านมือสองนะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ ซึ่งทรัพย์สินที่จะออกนำมาประมูลนะคะ ในครั้งนี้มีทั้งบ้านแฝดบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ห้องชุด แฟลต อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่านะคะ กว่า ห้าพันห้าร้อย รายการนะคะ มีทั้งในพื้นที่กรุงเทพและต่างจังหวัดค่ะ บ้านมือสองของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ทำเลดีใกล้รถไฟฟ้า ทรัพย์ถูก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โดยราคาตั้งต้นประมูลลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีราคาเริ่มต้นประมูลต่ำสุด สามหมื่นห้าพัน บาท และมีทรัพย์ทุกระดับ ทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝด ทาวน์เฮาส์ ห้องชุด แฟลต อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่า ซึ่งในกรุงเทพนั้นมีทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ รายการเชียวนะคะ หมดแค่นี้นะคะ ส่วนผู้ที่สนใจทรัพย์ทำเลดี อยู่ใจกลางเมืองที่น่าสนใจก็มีดังนี้นะคะ อาคารพาณิชย์ สิบแปด ตารางวา อยู่ติดถนนจรัญสนิทวงศ์ ห่างจากสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วง สถานีท่าพระเพียง สามร้อยแปดสิบ เมตร ซึ่งราคาตั้งต้นประมูลลดลงจากราคาจำหน่ายปกติที่ ห้าล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เหลือเพียง สี่ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนทาวน์เฮาส์นะคะ สามสิบสามจุดสาม ตารางวา อยู่ในซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง ห่างจากสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียว สถานีตลาดสะพานใหม่ เพียง สองพัน เมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งราคาตั้งต้นประมูลลดลงจากราคาปกติที่ สี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท เหลือเพียง สามล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ส่วนบ้านมือสองในต่างจังหวัดนะคะ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในต่างจังหวัดราคาเริ่มต้นประมูลลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติ ซึ่งหลายรายการ ทั้งอยู่ในใจกลางเมืองนะคะ อาทิ บ้านเดี่ยวสองชั้น ใกล้วิทยาลัยนครราชสีมา และตลาดเชฟวันนะคะ จังหวัดนครราชสีมา หรือทรัพย์ประเภทที่ดินเปล่า จังหวัดกาญจนบุรี ที่มีราคาเริ่มต้นประมูลต่ำที่สุดนะคะ เพียง สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เลือกผ่อนได้อย่างใจนะคะ ดาวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับผู้ที่ชนะการประมูลนะคะ สามารถเลือกใช้สิทธิ์ผ่อนดาวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หกสิบ เดือนค่ะ เฉพาะรายการนะคะ ทรัพย์ราคาไม่เกิน สอง ล้านบาท และผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท และสามารถเข้าอยู่ในช่วงผ่อนดาวได้ เพียงชำระเงินประกันไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประมูลซื้อ หรือเทเงินดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ประมูลซื้อได้ทันที ส่วนที่เหลือยื่นกู้ได้สินเชื่อดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ยี่สิบสี่ เดือน โดยไม่เสียค่าประเมินราคา และผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สี่สิบ ปีเลยนะคะ หากใครที่กำลังสนใจหรือมองหาบ้าน หรือมองหาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็สามารถเข้าไปเช็คข้อมูลได้ค่ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆและมีสาระนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด Subscribe สีแดงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ป้าบุษจะนำมาลงต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ